อืม แบบนี้ สวัสดีสำหรับ หนึ่งพันสองร้อย คนที่เข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาเกือบจะสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการลุ้นอิสรภาพของนายชัยพลวิภานะคะ เอ่อ ลุงเขย ของน้องชมพู่นะคะ ที่ถูกตำรวจนะคะนำมา ฝากขัง ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ มาถึงประมาณสัก แปดโมงครึ่งได้นะคะ ตำรวจก็นำตัวเข้าไปคุมขังไว้ที่ เอ่อ เรือนจำบริเวณ เอ่อ ขออภัยค่ะ เป็นห้องขังบริเวณด้านหลังของศาลนะคะ ซึ่งก็ถูกควบคุมตัวไว้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนขณะนี้ก็เกือบจะ สิบห้านาฬิกาแล้วนะคะ ทางด้านของทนายตั้มค่ะ สิทธาเบี้ยบังเกิดได้ออกมาบอกกับทางสื่อมวลชนนะคะ ว่า เอ่อ ศาลเนี่ยทำการไต่สวน ผู้ที่คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวนายชัยพลวิภาทั้งสามปากแล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็ประกอบไปด้วย คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ รวมถึง รวมไปถึงพยานคนสำคัญด้วยนะคะ ก็ระบุถึงสาเหตุที่ไม่อยากที่จะ ต้องการที่จะคัดค้าน การได้รับอิสรภาพของลุงพลนะคะ หลังจากที่มีการ ไต่สวน คำร้องคัดค้านการประกันตัวแล้วเสร็จนะคะ ศาลก็ขอใช้ดุลพินิจแล้วก็ให้ทางด้านของทั้งคู่กรณีนะคะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยพักไปรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็นัดฟังคำตัดสินในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ สำหรับคำร้องฝากขังของตำรวจนะคะ ก็มีการระบุ ถึงสาเหตุที่มีการคัดค้านการประกันตัว โดยระบุว่าคดีนั้นอัตราโทษสูง เกินกว่า สาม ปีนะคะ แล้วก็พฤติกรรมของผู้ต้องหาผู้ต้องหาในคดีนี้ก็เข้าไป ค่อนข้างที่จะเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ เพราะฉะนั้นทางตำรวจเองก็เกรงว่าหากได้รับการประกันตัวแล้ว ก็อาจจะเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้ รวมไปถึงคดีนี้ค่ะ ตำรวจอยู่ระหว่างการรอ สอบปากคำพยานที่เกี่ยว